ส้มตำแซ่บๆน้ำกันค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ามาพ้อกับตุ๊กกับวลาคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะวันนี้เราสองคนได้ส้มตำกับหอยเดื่อค่ะพี่น้องค่ะก็มีแคบหมูมาด้วยชิ้นสวยๆแบบนี้นะคะทุกคนมาค่ะพี่น้องค่ะแซ่บๆนำกันเด้อ
มาครับ
โอ้ ส้มตำ
อืม แซ่บมากส้มตำ
แซ่บ แซ่บมาก หาตัวใหญ่ก่อน หอยเดื่อ เป็นแบบนี้เป็นหอยไม่มีฝาเป็นหอยทากกินได้เด้อพี่น้อง เอาขี้ออกก่อน ไผมากินก็กินได้ทั้งเบิดนี่เลยเด้อค่ะพี่น้องแต่ตุกจะออก เดี๋ยวเอาออกพูดแล้วบ่
อืม
หมดยัง
หมดแล้ว
นี่เขามีตัวเดียวอันเดียวหอยด้วยนะทุกคนเดี๋ยวช่วยดู ตุย เขาว่าบนนี้มัน เขาว่า ให้น้ำจิ้มสมมาก น้ำจิ้มส้ม ตำมือ
ถือด้วย กินกับน้ำจิ้มก็อร่อยครับ กินกับส้มตำก็แซ่บ
น้ำส้มตำแซ่บๆน้ำกันค่ะ
แคบหมูก็กรอบกรอบครับเนี่ย อืม
ส้มตำห่อสลัด
อืม กินกับส้มตำก็แซ่บครับเนี่ย
เผ็ดมากทุกคน หยอดผักบุ้งงามงามพี่น้อง หอยเดื่อ เขาขีดมันออก สีเลือดเท่านี้แหละ กินกับส้มตำดูสิ
แซ่บ
ปุ๊บปุ๊บ จิ้มน้ำจิ้ม ขม
อืมโดดเข้าใส่เลย
มันเส้นบะหุ่งอยู่บนนี้
อืม
อืม อือหือหลุด
อะไร
กระบวงสด อืม จิ้มน้ำจิ้มสมๆแซ่บแซ่บ หัวเพิ่นมาไข่ขมเลยถ้ากินบาง ขี่เพิ่นอะขม เอาเลย ส้มตำก็จัดจ้าน แซ่บมาก อิ่มแล้วค่ะพี่น้องคะมื้อนี้เราสองคนกับพามาจิ้มหอยอีกแล้วค่ะจิ้มหอยเดื่อกับส้มตำนะคะพี่น้องคะเราก็เอาแคบหมูมาแกมน้ำเล็กๆน้อยๆค่ะพี่น้องคะมื้อนี้เป็นเฮ็ดไปทั้งน้ำจิ้มไปทั้งส้มตำค่ะพี่น้องคะเอาละค่ะคลิปนี้เราสองคนก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะไว้พบกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ